นี่ถอดออกมาจากความจริงที่หลวงตาบำเพ็ญปฏิบัติเดินตายมาจึงได้มาทำประโยชน์ให้พี่น้องทั้งหลายได้เห็นกันอยู่เวลานี้เราทำมาอย่างนั้นก่อนนะ <coughs> เวลาเราได้กำลังพอสมควรแล้วทีนี้นั่งแบบหามรุ่งหามค่ำเลยนะ นั่งภาวนานั่งขัดสมาธิท่าเดียว ไม่ลุกตั้งจัดสัจจะอธิษฐานบางวันตั้งแต่ตะวันยังไม่ตกนะ ซัดกันจนกระทั่งตะวันโผล่ขึ้นมา นั่งท่าเดียวคือนั่งท่าสมาธิขัดสมาธิไม่มีข้อแม้จะยกเว้นข้อใดเว้นข้อเดียวคือ เว้นแต่ครูบาอาจารย์เกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินและพระเณรภายในวัดเกิดความฉุกเฉินขึ้นในขณะนั้นเราจะลุกจากที่นี้ ไปช่วยเหตุการณ์นั้น ถ้าไม่มีนี่แล้วจะเป็นยังไงไม่ยอมลุกเอาปวดหนักเอาออกเลย นี่พูดอย่างเด็ดเพราะมันเป็นในหัวใจอย่างเด็ดอย่างนั้น ปวดเบาออกเลย เอาปวดหนักออกเลยเวลาเป็นเด็กนั้นมันขี้ใส่ตักแม่มาไม่รู้กี่ครั้งกี่หนแม่ยังเอาไปซักได้นี่เราโตขนาดเป็นพระนั่งขัดสมาธิต่อสู้กับกิเลสขี้ทะลักออกซักมาได้เอาไปฆ่าเสีย อย่าให้อยู่หนักศาสนาเลยนี่เป็นความหนักแน่นจริงๆในหัวใจ จึงไม่มีข้อแม้เอาปวดหนักให้ออกเลย ปวดเบานั้นออกเลยแต่สำหรับปวดเบานั้นมันมีปัญหาอะไรล่ะเนื่องจากเหงื่อนี้มันแตกออกมาจากร่างกายของเรามันไม่ใช่เหงื่อนะอะไรที่เขาเรียกว่ายางตาย จีวรนี้เปียกหมดนั่งตั้งแต่หัวค่ำตลอดรุ่งนี้จีวรเปียกเหมือนเราซักนั่นเอง เพราะเหงื่อภายในนี้ออกมา จึงไม่มีคำว่าปวดเบา แต่ปวดหนักนั้นมันอาจมีได้แต่ไม่เคยมี ถึงมีก็ต้องทะลักออกเต็มจีวรเลยล่ะให้ลุกนี่เป็นไม่ยอมลุก หากว่าสลบสลายล้มลง ในขณะที่นั่งพอรู้สึกตัวตื่นขึ้นแล้วจะรีบขึ้นนั่งทันทีให้ถอยเป็นไม่ถอย นี่เวลาเรา ทำเรามีกำลังพอสมควรที่จะฟาดเหวี่ยงกับกิเลสได้แล้ว ก็เอากันเต็มเหนียว นั่งหามรุ่งหามค่ำเว้นคืนหนึ่งสองคืนนั่งตลอดรุ่ง เว้นคืนหนึ่งสองคืนนั่งตลอดรุ่งตลอดรุ่งอยู่งั้น9 คืน 10 คืน เร่งกันใหญ่ ทีแรก ก้นออกร้อนเหมือนไฟเผาไฟลนนี่แหละ ขั้นต่อมาก็พอง ก้นเรา จากพองแล้วก็แตกแตกแล้วก็เลอะหมดก้นเลย ตอนกลางวันนี้ต้องได้นุ่งผ้าอาบน้ำไม่งั้นเลอะหมด นั่นขนาดก้นแตกนะแต่กิเลสยังไม่แตกมันแตกแต่ก้นเราไม่ถอย ถึงเวลาขึ้นเวทีแล้วก้นแตกเลอะๆนี่นะไม่ได้มีความหมายนะวันนี้เอานะเท่านั้นละพอ วันนี้เอานะคือหมายว่าขึ้นเวที เอาตลอดรุ่งวันนี้ก้นนี้จะแตกขนาดไหนไม่มีความหมายใส่กึกเดียวเท่านั้นพอ จนกระทั่งตื่นเช้า เช้าขึ้นมาเป็นวันใหม่แล้วอย่างน้อยมีข้อบังคับกันไว้ว่าอย่างน้อยต้องเป็นวันใหม่ถึงจะลุกจากที่ได้ มากกว่านั้นไม่เป็นไรแต่ให้ต่ำกว่านั้นไม่ได้ พอ ลุก ได้เวลาแล้วลุกขึ้นมา ก้นไม่มีความหมายนะนี่เวลาเรามานั่งฉันจังหันอย่างนี้ นั่งขัดสมาธิไม่ได้นะ เพราะเวลานั้นเราไม่สู้กับกิเลสเนี่ย เราไม่ได้ขึ้นเวที เรานั่งฉันจังหันถ้าว่าเวทีก็เวทีอาหารในบาตรไปเสีย มันก็ฉันนั่งพลิกไปพลิกมานั่นน่ะกว่าจะฉันเสร็จนั้นน่ะนั่งพลิกไม่รู้กี่หนเพราะมันปวดก้นเจ็บก้นออกร้อนก้นเป็นประมาณ นั่นเวลาเราไม่สู้มันเป็นอย่างนั้นนะทีนี้พอเราว่าเอาหนาวันนี้เท่านั้นไม่มีความพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงไปไหนไม่มีเลย มันจะพังทั้งล่างก็ให้พังไป การลุกเคลื่อนที่นี้เสียความสัตย์ความจริงแล้ว ไม่มีคุณค่าราคาพระเรา ความสัตย์ความจริงต้องคงไว้ เพื่อบูชาพระพุทธเจ้าการตายเขานั่งภาวนาไม่นั่งภาวนาสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกตายกันทั้งนั้นแล้วกลัวทำไมนั่นเพราะฉะนั้นจึงไม่มีข้อแม้นี่ได้พูดให้พี่น้องทั้งหลายฟังในปฏิปทาการดำเนินของหลวงตาได้ดำเนินมาอย่างนี้อย่างแท้จริง ไม่สะทกสะท้านในการที่จะพูดให้พี่น้องทั้งหลายฟัง เพราะได้ทำอย่างนี้จริงๆจนกระทั่งหลวงปู่มั่นท่าน รั้งเอาไว้ ความเพียรมันจะเลยเถิด ร่างการนั่งตลอดรุ่งตลอดรุ่งตลอดเวลาเวลาได้ธรรมะในเวลานั่งภาวนาตอน กลางคืนนั้นมันรู้แบบอัศจรรย์นะ แต่ก่อนเราไม่เคยรู้เคยเห็นไม่เคยเป็นก็เหมือนเราท่าน ขึ้นไปหาท่าน ก็หมอบหมอบคลานคลานทั้งกลัว ท่านเป็นกำลังทั้งเคารพท่าน ขึ้นไปแบบหมอบหมอบคลานคลานนะ แต่เวลาได้รู้ธรรมภายในใจเท่านั้นล่ะขึ้นไปแล้วกราบท่านเสร็จเรียบร้อย ขอเล่าธรรมะถวายท่าน ท่านก็นั่งฟัง ทางนี้ก็ขึ้นเลยทีนี้เพราะมันรู้จริงๆนี่รู้ภายในใจ มันอาถรรพ์ชาญชัยกิริยาท่าทางคึกคักขึงขังตึงตังการพูดออกนี้เหมือนกับว่ามีสิ่งผลักดันให้พูดพุ่งพุ่งพุ่งเพราะความรู้ภายในใจมีกำลังมากกราบเรียนท่านเต็มเหนี่ยวเลย กิริยาท่าทางไม่สงวน เอาแต่ความรู้ความเห็นที่เป็นอยู่ภายในใจแสดงออกท่านให้ทราบ เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็ให้อุบาย อย่างเน้นหนักเน้นหนัก เราก็เอาใหญ่เลย เอาที่นี่ได้หลักแล้ว เอาเลยนะที่นี่ได้หลักแล้วอัตภาพนี้ตายเพียงหนเดียว ไม่ได้ตายถึงห้าหนไม่ต้องกลัวตาย เขาไม่ได้นั่งภาวนาเขาก็ตาย เราตายด้วยการภาวนานี้เป็นชั้นเอกแล้วว่าเอาว่างั้นเลยอย่าถอย ทีนี้ได้หลัก